อันยอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Artery Gear Fusion นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมาเปิดกาชากันนะครับ ก็เป็นกาชาของตู้ตัวละคร วิกตอเรียนะครับ ก็เป็นตัวละครร่างใหม่นะครับ ซึ่งเราจะเปิดกันก็คือเราจะใช้แค่ตัวฟรีจากกิจกรรมเท่านั้นนะครับ ส่วนเพชรนะครับเราจะไม่เปิดแน่นอนนะครับ เราจะไปรอตัวที่ เราอยากได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า 50 ใบจากกิจกรรมที่แจกฟรีเนี่ยมันจะออก ทองบ้างหรือเปล่านะครับแต่โอกาสค่อนข้างน้อยนะครับ มาลุยกัน 10 ใบแรก เฮ้ย ทองเลยเหรอใช่ป่ะ อ้าวไม่ใช่นี่หว่า มองผิด
報告。
ไปแล้วนะครับ ครับ อ้าว อีก10 ใบ ปึ๊บ ไม่ใช่นะไม่ใช่
指揮官。
มา30 ใบนะครับผม ยังไม่มีทองนะครับ40 ใบ เฮ้ยยัง น่าจะ ไม่ได้นะ ดูทรงแล้วนะครับไม่น่าจะหลุดออกมา นี่แหละ เฮ้ยโอ้เรียบร้อยนะครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับ กิจกรรมรอบนี้50 ใบไม่ออกทองนะ
私はファイアスト。
รอบก่อนๆนู้นยังมีออกนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปเปิดกาชานะครับก็ เดี๋ยวรอมีตู้ตัวละครที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันใหม่นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ